ครับสวัสดีครับ วันนี้เราก็มา รีวิวมาดูเส้นทางนะครับ วันนี้เราจะไปที่พัทยาจาก เดินทางจากชลบุรีพัทยาครับ เราหลังจากลง จาก ทางด่วนบุรพาวิถีนะครับ ข้างล่างก็จะเป็นถนน บางนาตราดนะครับแต่เราจะเริ่มจากชลบุรีตรงนี้แหละครับถนนเลี่ยงเมืองชลบุรีครับเพื่อจะไปพัทยาครับ นี่เรามาดูกันเลยนะครับ นี่นะเป็นถนนเลี่ยงเมืองตรง เราไม่เข้ากลางเมืองชลบุรีครับตรงนั้นก็จะเป็นหมายเลขสามถนนสุขุมวิทแต่เราเลี่ยงเมืองออกมาเพื่อจะไปบรรจบกับมอเตอร์เวย์หมายเลขเจ็ด มุ่งหน้าสู่พัทยาครับผม ครับถนนก็อยู่ประมาณ สามเลนบวกสี่เลนหน่อย แต่ละฝั่งนะครับ กว้างเพื่อรองรับการขนส่ง สินค้านะครับเพราะแถวนี้ก็ มีอุตสาหกรรมอมตะชลบุรีเนาะ นะครับ รถโรงงานส่งพาร์ทโรงงานเยอะนะครับ ชลบุรีนี่เป็นเมืองเจริญนะครับ มีทั้งแหล่งท่องเที่ยวมีทั้งแหล่งอุตสาหกรรมมีทั้งท่าเรือ อู้มีทุกอย่าง ครับ นะครับเนี่ยข้างบนก็จะเป็นสะพานลอยให้มอเตอร์ไซค์วิ่งผ่านนะครับพนักงาน โรงงานนะครับเข้ากะ ออกกะก็จะใช้ มอเตอร์ไซค์ข้ามสะพาน เส้นทางนี้ก็จะแยกนะครับก็จะมีแยก เข้าสู่จังหวัดชลบุรีได้แล้วก็ไป อำเภอพนัสนิคมอำเภอบ้านบึงนะครับ ก่อนที่จะมุ่งหน้าเข้าบางแสน ไปพัทยาศรีราชาพัทยานะครับ แต่ว่าเราเลี่ยงเลี่ยงออกมานะครับ ข้างหน้าก็จะออกไปพนัสนิคมอำเภอพนัสนิคมได้นะครับ ซึ่งจะเป็นถนนหมายเลขสามหนึ่งห้า แต่เราไปพัทยานะครับเราก็ตรงไปกับถนนหมายเลขสามหกหนึ่งเลี่ยงเมือง <laughs> ครับ ถนนเลี่ยงเมืองสามหกหนึ่งนะครับ ก็จะไปบรรจบนั่นแหละครับหมายเลข เจ็ด มอเตอร์เวย์ครับทางหลวงพิเศษ ต้องใช้ความระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับเพราะว่ารถ ขวักไขว่มากนะครับ ถึงแม้ช่วงนี้จะเป็นช่วงโควิดหนักก็ตามนะครับแต่ก็ว่า ชลบุรีครับเป็นเมืองใหญ่นะครับเป็นเมืองเจริญ รถลาขวักไขว่นะครับ นี่ฮะสี่เลนนะฮะสายสี่เลนขวาก็สี่เลนนะ ไม่ธรรมดานะครับ เศรษฐกิจจะดีครับจังหวัดชลบุรีเนี่ย จะมีที่มีทางเนี่ยโอ้โหราคา แพงนะฮะที่ทางแถวจังหวัดชลบุรี จนถึงเนื้อละศรีราชา เอาดมพัทยาสัตหีบครับโอ้โหที่ เป็นเมืองเศรษฐกิจเนาะ ไม่ใช่เมืองผ่าน โอ้ นะฮะเนี่ยนี่ก็สิบแปดล้อยี่สิบสองล้อสิบล้อขึ้น <laughs> โอ้โห เราต้องรักษาระดับล่องของเราไว้นะครับ หนีได้หนีเลยนะครับ อย่าไปอยู่ใกล้ท่าน ท่านตัวใหญ่ๆทั้งนั้นรีบหนีดีกว่านะครับ นั่นแหละครับ ฉีกหนีไปเลย แต่หนียังไงก็ไม่พ้นครับเจอข้างหน้าต่อ <laughs> นะครับ ตรงไปอย่างเดียวนะครับ นะฮะข้างหน้าก็จะเป็นแยกอีกครั้ง จะไป จันทบุรีก็ออกซ้ายได้เลยนะครับ ออกไป บ้านบึง ออกไปอำเภอแกลงนะครับออกซ้ายเราตรงไปเหมือนเดิมครับกับ ถนนเลี่ยงเมืองสามหกหนึ่ง นะครับ นี่ครับออกอำเภอบ้านบึงได้นะฮะซ้ายมือนะครับ อำเภอบ้านบึงได้เลยออกนู่น สามสามหนึ่งได้เลยจ้ะ เราตรงไปครับ บางแสนพัทยาดูพัทยาไว้เลย นะครับ ขับตรงไปเรื่อยๆเหนื่อยก็จอดจ้า นี่ครับข้างล่างก็จะเป็นนี่นะครับถนน ถ้าเลี้ยวขวา เราก็จะเข้าชลบุรีนะครับเราเลี่ยงเลี่ยงออกมานะครับ นี่ขนาดถนนเลี่ยงแล้วนะถ้าถนนข้างในสุขุมวิทจะขนาดไหน <laughs> ชลบุรีแยกเยอะนะครับเมืองใหญ่ ขอบคุณนะครับที่เข้ามาดูนะครับก็เป็นไกด์ให้ดูรีวิวให้ดู บางท่านก็เคยมาเยอะแล้วบางท่านอาจจะไม่เคยมาเที่ยวชลบุรีมาเที่ยวพัทยาเนาะ ไปนอนดูเล่นๆเป็นไกด์ไว้ก่อน พอเราขับมาเลยแยกบ้านบึงนะครับก็จะมาเจอ ช่วงแยกออกอีกครับไปบางแสนนะครับ นะฮะข้างหน้าจะมีป้ายบอกครับบางแสน สีเขียวๆนะฮะออกไปเลยก็จะไปม้วนเข้าสุขุมวิท ไปบางแสนนะแต่เราไปตรงไปนะครับข้างหน้าป้ายสีน้ำเงิน พัทยานะครับ นะครับข้างหน้าซ้ายนะฮะ เบี่ยงออกไปนั่นแหละครับ ไปที่บางแสน ถนนหมายเลขสามหกหนึ่งเลี่ยงเมือง ต่อไปเราก็จะหมดจากถนนสามหกหนึ่งแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะเข้าสู่ถนนหมายเลข เจ็ด มอมอเตอร์เวย์ มอเตอร์เวย์หมายเลขเจ็ดที่มาจากนู่นแหละครับกรุงเทพ นะฮะ ก็จะมีที่ รับบัตรไปจ่ายตังค์อีกทีก็พัทยานะครับ บรรยากาศชลบุรีวันนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนอีกแล้วจ้ะ ถ่ายทำเมื่อไหร่จะครึ้มฟ้าครึ้มฝนตลอด จะสังเกตว่า <laughs> ภาพที่ออกมาจากอึมครึมนะครับ เพราะว่า ฟิล์มรถเราหนาด้วยนะครับแล้วก็ ฟ้าข้างนอกจะครึ้ม ความชัดจะ ไม่สว่างเท่าไหร่นะครับ อีกสองกิโลครับก็จะถึง ด่าน รับบัตรนะครับเพื่อจะไป เข้าเนี่ยฮะหมายเลขเจ็ดนะครับทางลงหมายเลขเจ็ด ดูป้ายไว้พัทยานะครับนี่ไประยองก็ได้ไปพัทยาก็ได้ครับ พัทยา ดึงดึงดึง ถ้าออกซ้ายนะครับก็จะไปอำเภอบ้านบึงกรุงเทพ ไปศรีราชานะครับ แต่เราตรงไป ตรงนี้เรียกว่าด่านบางพระสอง นะครับเมื่อกี้ป้ายเขา ที่จริงผมไม่รู้หรอก <laughs> เห็นป้ายนะ นะครับออกจากตัวจังหวัดชลบุรีแล้วนะครับก็มารับบัตร เพื่อขึ้น มอเตอร์เวย์เนาะครับเนาะ ครับหลังจากรับบัตรเสร็จแล้วก็ ยาวยาว อย่างเดียวจ้า นะครับก็จะขึ้นสู่ทางต่างระดับหน่อยนะครับ นี้ก็จะมีหลายแยกซับซ้อนหน่อยข้างล่างนะครับข้างบนข้างล่างแต่เราก็ดูตามป้ายครับไม่ได้ยากหรอกครับ การคณะคมนาคมสะดวกสบายแล้วครับทุกวันนี้ เชื่อมต่อหาการเป็นใยแมงมุม ขับไปผิดบ้างหลงบ้างก็ช่างครับ <laughs> มี จี พี เอส ก็ดู จี พี เอส เอาบ้างนะครับอันนี้เราก็เคยถ่ายทำให้ดู เป็น ไกด์ให้ดูนิดๆหน่อยๆเนาะสำหรับท่านที่รู้แล้วก็ขอบคุณนะครับ ที่เข้ามาชม นี่แล้วมาเชื่อมแล้วครับกับมอเตอร์เวย์หมายเลขเจ็ดนะครับ ลงมาแล้วจากทางต่างระดับ แล้วก็นี่มาเชื่อมแล้วจ้า ยาวเลยจ้ายาว ยาวๆครับก็ดูตามป้ายเลยครับทีนี้สะดวกสบาย ไปเที่ยวกันไหมไปทะเลกัน <laughs> นี่ก็คือถนนข้าวหลามนะครับอยู่ข้างบนนะครับเป็นถนนข้าวหลาม นี่ เมืองข้าวหลามก็คือชลบุรีนะครับแถวบางแสนแถวหนองมนอ่ะหนองมนตลาดหนองมน นั่นแหละครับข้าวหลามอร่อย คำขวัญชลบุรีก็น่าจะมีข้าวหลามด้วยนะครับ ผมจำไม่ได้ <laughs> นะครับ ดูบรรยากาศสวยๆ กับเส้นมอเตอร์เวย์หมายเลขเจ็ด สี่เลนขวามือก็จะมีเขา ให้ดูสบายตานะครับวันนี้รถราไม่เยอะ จากโควิด ทุกท่านก็ work from home ทำงานอยู่ที่บ้าน มันก็จะโล่งหน่อยถ้าปกติเนี่ยโอ้ มีแต่รถที่ใช้ความเร็วสูงๆทั้งนั้นครับวิ่ง อย่างนี้เราก็ ใช้ความเร็วตามที่กฎหมายกำหนดนะครับ ไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง ก็ปล่อยให้รถที่ใช้ความเร็วสูงวิ่งขวาไปเลยนะ แล้วก็ วิ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ครับต่อไปก็จะเข้าสู่ แหลมฉบัง ท่าเรือแหลมฉบังนะครับข้างหน้า ออกซ้ายนะครับ ไปมาบเอียงไปบ่อวินบ่อวินนี่ก็แหล่งอุตสาหกรรม สามารถออกไป แหล่งอุตสาหกรรมปิ่นทองปิ่นทอง นะครับ เยอะแยะนะครับแถวนี้อุตสาหกรรมเยอะนะครับ เนี่ยซ้ายมือ ออกไปแหลมฉบังนะครับเป็นท่าเรือ มาพาดโรงงานส่งต่างประเทศก็จะลากหัวรถหัวลากก็จะลากเลยละครับ ไปขึ้นที่ท่าเรือแหลมฉบัง บางพัดก็ไปส่งที่ท่าเรือคลองเตย ส่วนสำหรับเราไปพัทยาก็ตรงไปตามป้ายนะครับพัทยาระยอง ครับผม ยาวยาวต่อไป นี่แหละครับ สะดวกสบายครับใครจะมาเที่ยวพัทยา มาจากกรุงเทพมาจากเชียงใหม่มาจากเหนือจากใต้ มีธุรงธุระมาเที่ยวระยองเที่ยวจันทร์ก็วิ่งเส้นนี้ได้เลย ยาวๆทำความเร็วได้นะครับ ตามกฎหมายกำหนดก็น่าจะหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนี่นะครับ ก็ถือว่าเอาได้อยู่เนาะ ขับรถปลอดภัยครับ ไม่ตั้งอยู่ในความไม่ประมาทนะครับเราเออ ทำอะไรก็ตามไม่ประมาทขับรถต้องมีสตินะครับมีน้ำใจ ให้เพื่อนร่วมทางด้วยกันนะครับ รถช้าก็วิ่งซ้ายหน่อยเด้อทิ้งให้รถเร็วๆเขาวิ่งขวาบ้าง <laughs> หลังจากผ่านแหลมฉบังมาแล้วก็รถหัวลากรถบรรทุกพาสินค้าก็จะน้อยลงนะครับ ก็จะเป็นรถส่วนบุคคลเยอะ รถเนี่ยรถตู้ทึบวิ่งส่ง สินค้าพวก กล่องสินค้าตามบ้านตามอะไรก็จะเยอะนะครับ ขวาสุดน่าจะ มีงานซ่อมบำรุงถนน เอากลวยมาวางอยู่ ยาวๆเลย พัทยาสามสิบกิโลระยองหกสิบ บางละมุงยี่สิบหก อ่ะ ไปเรื่อยๆ
นะครับ ตอนนี้ขับมา
เหนื่อยก็พักจ้า ก็ถึงทางตรงด่านเก็บ เงินอีกที่หนึ่งนะครับ ตรงนี้ออกไปจังหวัดระยองนะครับไปจันทบุรีเพื่อจะไปเชื่อม ทางหลวงหมายเลขสามสิบหกนั่นแหละครับ นี่นะครับออกไปได้เลยนะครับหมดมอเตอร์เวย์หมายเลขเจ็ดแล้วนะครับ อ่าสำหรับท่านที่จะไประยองนะ สำหรับเราไปพัทยาแล้วก็ตรงมาเหมือนเดิมยังเป็น ทางหลวงมอเตอร์เวย์หมายเลขเจ็ดอยู่นะครับไปถึงพัทยาก็จะสิ้นสุดพอดีสำหรับท่านไประยองก็สิ้นสุดตรงนี้แหละครับเข้าสู่ถนนหมายเลขสามสิบหก นะครับ สำหรับเราพัทยาเราก็ตรงเหมือนเดิมนะครับ อ่า นะครับแต่ระยองออกถนนหนักฝั่งนู้น
จะมาหมุนมือทำไม มันเห็นมันบังตรงนี้
แล้วเราก็วิ่งมานี่นะครับก็ตรงไปสู่พัทยา ไปสิ้นสุดตรง ติดกับสุขุมวิทหมายเลขสามนั่นแหละครับก็สิ้นสุดมอเตอร์เวย์หมายเลขเจ็ดครับผม เนี่ยตอนมีการซ่อมบำรุงถนนทางด้านขวาอยู่นะ นะฮะแล้วก็วิ่งเข้าสู่เขตพัทยาแล้วครับผม ในการซ่อมบำรุงซ่อมถนน อาจจะขยายเส้นทางอีกหรือเปล่าไม่รู้นะ <laughs> เพราะว่ามีการทำ เส้นระหว่าง พัทยาไป มาบตาพุด ผ่านสนามบินพัทยาด้วย เปิดใช้แล้วหรือยังยังไม่รู้นะครับถ้าเปิดผมอาจจะไปรีวิวให้ดู นะครับ เนี่ย เข้าเขตพัทยาแล้วนะครับ บรรยากาศก็จะเมืองชายทะเลเมืองตากอากาศเมืองท่องเที่ยว แต่ตอนนี้เงียบจ้ะเงียบ <laughs> เนี่ยเนี่ยมาบตาพุดอุตภเปาระยองนะครับ ซึ่งทำมอเตอร์เวย์ขึ้นมาเหมือนกัน เสร็จหรือยังยังไม่รู้นะครับเปิดให้บริการหรือยังยังไม่รู้ อ่า ด้านซ้ายนะครับเป็นสนามบินอู่ตะเภาเนี่ยฮะด้านซ้ายออกไป สำหรับเราก็ตรงไปอย่างเดียวครับ พัทยาเอ นี่ฮะท่านซ้ายเนี่ยครับไม่รู้เปิดให้บริการหรือยังนะ ถ้าเปิดบริการผมจะมารีวิวให้ดูแล้วกันเนาะ ครับทีนี้เราก็ตรงอย่างเดียวโอ้ สะดวกสบายครับถนนหนทางทุกวันนี้ ไปเร็วมาเร็ว ถึงแล้วพัทยา ตำบลหนองปรืออ่านะฮะพัทยาก็ขึ้นหมู่เก้าตำบลหนองปรือ เราก็ต้องจ่ายค่า ทางด่วน จากชลบุรีมาพัทยาก็สี่สิบบาทจ้า รถยนต์ส่วนบุคคล จ้ะ เงียบเหงาจังเลยพัทยาจ๋า ดูครับเงียบมากเลยครับมีรถผมมาคันเดียวครับ ทำไมมันเงียบจังสิ เนี่ยครับเข้าด่านจ่ายตังค์นะครับ ถึงแล้วครับด่านพัทยาด่านสุดท้ายนะครับด่าน จ่ายตังค์ก่อนจะเข้าเมืองพัทยาครับ ด่านหนองปรือ สี่สิบบาทนะครับค่าผ่าน จากชลบุรีมาพัทยาจ้ะ เอาละถึงแล้วพัทยา นะครับนี่นะครับทางหลวงมอเตอร์เวย์หมายเลขเจ็ด มาแล้วยังยังยังไม่สิ้นสุดอีกนิดนึง <laughs> นี่ครับ พัทยาจ้า ขอบคุณครับที่เข้ามารับชมนะครับช่องซอกกราวออนทัวร์ซอกกราวเข้าครัวครับ เป็นการรีวิวเส้นทางระหว่างชนจังหวัดชลบุรีมาเมืองพัทยาครับ โดยเราวิ่งกับมอเตอร์เวย์หมายเลขเจ็ดนะครับแล้วก็ทางเลี่ยงเมืองชลบุรีมาเชื่อมกัน ใช้เวลาก็ความเร็วผมอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบก็ ใช้เวลาสี่สิบนาทีนะครับโดยประมาณ เรื่อยๆไปเรื่อยๆ ไปละไปละ จะได้ขึ้น ลงเนินเนี่ยสะพานเนี่ยก็ถึงแล้ว ก็หมดเส้นทางหมายเลขเจ็ดพอดี เข้าถนนสุขุมวิท หมายเลขสาม อ่าขึ้นเนินนี้แหละครับขึ้นสะพานตรงนี้ เออ ปืด ปืดนี่ถึงแล้วยินดีต้อนรับสู่ เมืองพัทยา ถึงแล้วจ้า <laughs> แถมแถมแถมยังไม่จบ <laughs> ถึงแล้วแยกมอเตอร์เวย์นะครับนู่นใช่ไหมถนนสุขุมวิทนู่น ซ้ายมือนี่ก็เป็น ตำรวจทางหลวง มีห้องน้ำให้ อยู่ด้วยนะ โอ้นี่แหละครับเข้ามาแล้ว ถึงแล้ว เดี๋ยวซ้ายก็จะไปพัทยาใต้พัทยากลาง โอ้วันนี้รถเยอะจังอะ สำหรับวันนี้ผมต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ ยูฮู